คลิปนี้มาดูอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ชุมแพเป็นอำเภอใหญ่ ของขอนแก่น ชุมแพก็ มีประวัติการตั้งอำเภอ จากมีคน6ครอบครัวย้ายมาจากภูเวียง มาตั้งบ้านเรือนอยู่แถว บึงน้ำนะครับ บึงน้ำก็ทำแพไปจับปลานะ อันนี้คร่าวๆนะครับชุมแพ รู้จักในสมัยก่อนนะครับมีหนังเรื่อง ชุมแพนะครับหนัง คนอายุ50เนี่ยจะรู้ว่าหนังเรื่องชุมแพ ก็เป็นเรื่อง พระเอกกับคนร้ายนะครับ พระเอกปลอมตัวเป็นตำรวจ ตำรวจปลอมตัวไม่ใช่ปลอมตัวเป็นตำรวจตำรวจปลอมตัวมา กำจัดผู้มีอิทธิพล กับตำรวจ ที่นอกลู่นอกทางชุมแพก็ ขยายตัวมากนะครับที่ชุมแพก็มีสถานี ข้าวชุมแพนะครับทำข้าวเหนียวน่าจะไม่ผิดนะ ชุมแพก็เป็นจังหวัด อยากเป็นจังหวัดนะครับแต่ก็ยังแยกไม่ได้ จริงๆแล้วชุมแพมีความพร้อมนะครับ ไม่ว่าเรื่อง สิ่งอำนวยความสะดวกตัวเมืองเศรษฐกิจขนาดเศรษฐกิจ ชุมแพก็ทำอาชีพหลักก็คือ ตอนนี้ก็มาหันมาทำไร่อ้อยนะครับทำเยอะเพราะมีโรงงานน้ำตาลภูเขียวกับโรงงานน้ำตาลหนองเรือ นอกจากอ้อยแล้วก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์พวกวัวพวก ควายนะครับแล้วจากนี้ก็ยังมี การทำ มันสำปะหลังบ้างไม่เยอะนะครับ ชุมแพเมื่อก่อนก็เป็นชุมทาง นี่สถานีทดลองข้าวชุมแพ วิจัยข้าวนะครับชุมแพด้านซ้ายนะครับ นี่เราเดินทางมาจากหนองเรือขอนแก่นนะครับเราจะเข้า สู่ตัวเมือง ของชุมแพ เส้นนี้เส้นหมายเลข12นะครับจากมุกดาหารไปทะลุ แม่สอดเป็นเส้น ทางอินโดจีน วันนี้ก็ ฟ้าไม่ใสนักเพราะว่าฝนตก ติดชุมแพด้านหน้าก็อำเภอน้ำหนาวนะครับ ก่อนถึงน้ำหนาวก็จะถึงคอนสารชัยภูมิก่อน แล้วก็น้ำหนาวเพชรบูรณ์ ซ้ายจะไปภูเขียว และชัยภูมิแยกซ้ายด้านหน้านะครับ ชุมแพก็เป็นเมืองใหญ่มาก นี่โรงเรียนชุมแพศึกษา น่าจะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะครับ จากนั้นก็ เทศบาลชุมแพ นี่ครับ ใหญ่มากนะครับเทศบาลชุมแพ อันนี้แยกนะครับแยก ซ้ายนี่ก็จะไปภูเขียวชัยภูมินะครับ ซ้ายนี่ก็จะเป็นพวกห้างนะครับห้างโลตัส ข้างหน้าข้างซ้ายนะครับ ชุมแพมีการพัฒนาการไปมากนะครับ สมัย ปี 34 ที่ผมเดินทางครั้งแรกนี่ก็ เจริญพอสมควรแต่ตอนนี้ก็เจริญไปมากนะครับ ชุมแพเป็นชุมทางนะครับไม่ว่าอำเภอคอนสาร อำเภอ สีชมพู จะมาซื้อของที่ชุมแพนะครับ เพราะชุมแพเป็นเมืองใหญ่ รถเยอะครับชุมแพ เราก็ขี่ถนน หมายเลข 12 ก็จะผ่ากลางเมืองชุมแพ ส่วนใหญ่เมืองชุมแพจะเจริญด้านซ้ายนะครับจะมีตลาด ก็จะมี บึงน้ำนะครับที่อยู่ใน คำบอกเล่าเกี่ยวกับประวัติ ชื่อ ของชุมแพนะครับ นี่ครับด้านซ้ายนี่ก็จะมีตลาด ชุมแพก็เป็นเมืองที่คึกคักครับ คนทำพืชไร่แล้วก็ทำการเกษตรเป็นหลัก ชีวิตผูกพันกับอ้อยครับ อ้อยข้าว มันสำปะหลัง ขอนแก่นนี่อำเภอใหญ่ก็มีอำเภอ บ้านไผ่ อำเภอพล อำเภอน้ำพอง อำเภอชุมแพ ถือว่าใหญ่ โรงแรมทางด้านขวาตึกสีน้ำตาลในโรงแรมชีวิน ก่อนก็เป็นโรงแรมหลักของชุมแพครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งบขส.เป็นตลาดสด ซ้ายแยกไปทุกซ้ายนี่ก็โหบ้านเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ ซ้ายเข้าไปเนี่ยก็เยอะมาก ข้างหน้าก็ธนาคารออมสินกับโรงพยาบาลชุมแพ ขวาก็อำเภอชุมแพที่ว่าการอำเภอนะครับ นี้เราจะไปอำเภอสีชมพูนะครับ นี่ก็ข้างโรงพยาบาลชุมแพนะครับ ที่จอดรถเยอะนะครับนี่มาโรงพยาบาลชุมแพแล้วนะครับเนี่ย รถจอดเยอะมาก ชุมชนก็ขยายตัวออกมาเรื่อยๆนะครับ เส้นไปทางภูเขียวชัยภูมิก็ขยายตัว เส้นไปทางสีชมพูเส้นนี้ก็ขยายตัว เส้นไปทางคอนสันก็ขยายตัวใหญ่ครับ เป็นอำเภอที่ใหญ่มาก มีปั๊มปตท.ไปทางอำเภอสีชมพูนะครับ ปั๊มใหญ่ เส้นนี้คนไม่ค่อยได้มานะครับก็ถือว่า มีการขยายตัวมากนะครับ เส้นนี้ก็มีโรงแรมหลายโรงแรมนะครับ ฝั่งนี้ก็เห็นภูเขาคือภูเวียงนะครับนี่ครับ ภูเวียง ถ้าเราเห็นคือภูเวียงเป็นเส้นแบ่ง ระหว่างชุมแพกับ ภูเวียงแล้วก็เมืองเก่า อำเภอเมืองเก่าขอนแก่น โอ้ บ้านเรือนก็ยัง ติดต่อกันยาวเลยครับตรงนี้ ภูเวียงก็เป็นภูเขาหินทรายนะครับ มีรอยเท้าไดโนเสาร์ นี่บ้านเทพนคร นี่ตำบลหนองไผ่ นี่เราเห็นภูเวียงกันเต็มๆตรงนี้จาก หนองไผ่นะครับ นี่นะครับ แขวงการทางชุมแพ โอเค เห็นเต็มๆครับภูเวียง สำหรับชุมแพก็จบเพียงแค่นี้นะครับ